ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียนะครับ วันนี้ก็ได้พัสดุจาก เพื่อนนะครับ เขาได้เป็นช่างทำมีดนะครับวันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะครับ เป็นมีดทรงโบวี่นะครับ เดินป่าสำหรับสายเดินป่าท่านใดที่ชอบงาน handmade นะครับ ผลิตในประเทศไทยเรานี่แหละครับ แล้วก็ ใช้อะไรวัสดุจากเหล็กแหนบนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากนะครับ ทรง โบวี่นะครับ เป็นงาน handmade ตีด้วยตัวเองเลย นะครับ มีความคมมากนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบเป็นสายเดินป่านะครับ เอาไว้ถางป่าเอาไว้ ดายหญ้า <laughs> หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัวก็ทำได้นะครับ ผมบอกเลยว่าระหว่างอาวุธปืนกับมีดเนี่ย ผมกลัวมีดมากกว่านะ จะเห็นว่าผมจับจับมีดกับจับปืนนี่แตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าผมเคยโดนมันบาดมือมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นโจรนะครับ โจรผู้ร้ายอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเจอมีดกับเจอปืนเนี่ยผมว่าปืนปืนไม่น่ากลัวเท่ามีดนะครับ ด้ามไม้สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบมีดนะครับ ทรงนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เอส เค นะครับ ชื่อของเขานั่นแหละครับ ชื่อเจ้าของมีด ทำมาสวยๆเลยนะครับ เขาทำผลงานออกมาไม่เยอะมากนะครับ มีหลายแบบหลายทรงเลย ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ท่านใดชอบก็ลอง สั่งจองเข้ามาดูนะครับ ราคาเป็นกันเองมากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งแล้วนะครับเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าท่านอยากได้แบบซองมันด้วยนะครับ มีดตัวก่อนหน้านี้ผมก็สั่ง แต่ว่าผมไม่ได้เอามาด้วย มันน่าจะอยู่ที่บ้าน นะครับ สั่งทำฝักมันด้วยได้นะครับ ด้ามจับสวยเลยนะครับ ลายสวย แบบนี้นะครับ มีดทรงโบวี่ทำจากเหล็กแหนบนะครับเนี่ย แข็งแรงทนทาน นะครับ ทางป่าอะไรเนี่ยสวยงามนะครับ ซื้อเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชอบมากนะครับ หรือจะซื้อไปเก็บสะสม หรือซื้อไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งแล้วนะครับ รวมส่งแล้ว ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ลอง สอบถามเข้ามาดูหลังไมค์นะครับ มีหลายแบบ เอาไม่เอาปลายแหลมแบบนี้ก็ได้นะครับ ปลายทื่อๆ หรือจะเอาแบบสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ รับคมมาให้อย่างดีนะครับ คมมาก เราจะลองตัดกล่องให้ดู ไม่มีอะไร คมมากนะครับ สวยๆเลยนะครับ หายากด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ทำจากเหล็กแหนบ เพื่อนเอามาฝากขายนะครับ แต่ว่าเขาผลิตครั้งละไม่เยอะนะครับเขาผลิตครั้งละไม่เยอะ ผลิตมา ปีปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันสวยผมผมก็เลยสั่งมาใช้งานเองนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ ติดต่อมาที่ ข้อมูลด้านล่างผมแปะไว้แล้วนะครับผม เอาไว้ป้องกันตัวก็ได้นะครับตัวนี้ ระหว่างมีดกับปืนเนี่ยระยะประชิดเนี่ยผมกลัวอันนี้มากกว่านะครับเนี่ย เห็นแบบนี้มาวิ่งก่อนนะครับเนี่ย โอเคนะครับเอาไว้ใช้งานก็ได้นะครับตัวนี้ ผมต้องหาผ้าเช็ดก่อน อ่าโอเคนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม